สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจากประเทศอังกฤษนะคะ ก็คือวันนี้มาส่งลูกเสร็จแล้วนะ วันศุกร์สิ้นเดือนนะ แล้วเราก็วันนี้เราจะไปเอ่อสำนักงานบัญชีที่ทำบัญชีให้สามีนะคะแล้วก็ไปที่ทำงานสามีไม่ใช่ไปที่ทำงาน We gonna go drop some part for your customer. Gonna go to the accountant and then drop some part for customer. เราจะไปกินอาหารเช้ากันวันนี้ส่งลูกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่กำลังจะไปกัน โอเค ไปเลย
Just wait for this.
รถเยอะนิด <laughs> เนี่ยค่ะ นี่อากาศเป็นอย่างนี้ทุกคน ฝนตก แล้วก็หนาวด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเป็น shopping center นะคะเพื่อนๆ เป็น town center นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อสถานีรถไฟนะ ของเราเป็น terminal สุดท้ายเลยค่ะ station สุดท้ายเลยที่จะเข้าไปในเมืองเบอร์มิงแฮมนะ ฝนตกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น bus terminal นะคะเพื่อนๆ แล้วก็รถติด มีก่อสร้างนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปสำนักงานบัญชีก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นรถเมล์ที่วิ่งรอบเมืองช่วงนี้ค่าตั๋วรถเมล์อยู่ที่สองปอนด์ห้าสิบนะเพื่อนๆ ต่อเที่ยวนะคะ อ่า มาถึงแล้วนะคะสำนักงานบัญชีนะคะ ก็เราเป็น self-employed นะ เราก็จ้างให้บริษัทเอ่อ <laughs> เขาเรียกอะไรอะบัญชีเนี่ยทำให้เรานะคะ ก็เป็นพวกเอ่อทำ tax นะคะ เสียภาษีแล้วก็มี payroll นะคะ เพราะว่าของของของสามีเป็นเอ่อ limited company นะคะ ก็ก็มาจ้างเขาทำให้นะคะปะเสียประมาณเดือนละร้อยกว่าปอนด์นะเพื่อนๆ นี่ได้มาแล้วนะคะจากสำนักงานบัญชีนะเพื่อนๆ จากบัญชีนะก็จะมี invoice นะคะให้ให้ลูกค้านะคะเขาเรียกอะไร invoice วางบิลเหรอ <laughs> เอาไปวางบิลให้ลูกค้านะ <laughs> เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะอะไร <laughs> เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็คืออสามีทำคือโรงงานนี้เขาไม่มี maintenance นะ เป็นโรงงานแพ็คอาหารทะเลนะเพื่อนๆ โรงงานแพ็คกุ้งปลาหมึกนะเขาไม่มี maintenance เขาก็เลยมาให้สามีทำเครื่องมืออะไรให้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาประจำนะ ก็เลยเอามาส่งให้นะคะ เสร็จแล้วเราจะไปกินอาหารเช้ากันอ้าวซิ่งมากเลยอ้าวรถซิ่งเพื่อนๆ แถวนี้ก็จะเป็นโรงงานเยอะนะคะที่ที่กุ้งอยู่นะเวสต์มิดแลนด์นะเพื่อนๆ ก็จะมีโรงงาน ส่วนมากก็คือจะผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะ เพราะว่ามันจะมีจากัวแลนด์โรเวอร์ใช่ไหมคะ ผลิตรถจากัวแล้วก็ผลิตแลนด์โรเวอร์ใช่ไหมคะ ก็จะส่งเข้าไปที่โรงงานผลิตรถยนต์นะคะ เป็นชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็อันนี้โรงงานอาหารทะเล แพ็คอาหารทะเลส่งตามห้างต่างๆนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกิน อาหารเช้ากันเลย ยังไม่ไปกินอาหารเช้า <laughs> เดี๋ยวไปที่ทำงานสามีก่อนนะ ลูกชายอยากจะได้บล็อกไม้ที่เป็นสามเหลี่ยมที่พ่อเขาทำให้
It's brilliant.
ก็เลยจะไปทำบล็อกบล็อกไม้ให้ลูกชายก่อนนะคะ แถวที่เราอยู่เนี่ยสิบล้อเยอะเนี่ยคอนเทนเนอร์เยอะตู้รถอะไรรถเย็นเยอะนะคะ เพราะว่าโรงงานเยอะแล้วก็คืองานก็หาง่ายนะงานก็มีเรื่อยๆนะคะ มาที่โรงงานสามีก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆลืมถ่ายตอน <laughs> แกทำคอมพิวเตอร์อะไรของแกแป๊บหนึ่งนี่แถวนี้มันจะเป็นโรงงานเล็กๆๆนะเพื่อนๆแล้วตรงนู้นอันสีสีแดงแดงนั้นเป็นร้านซ่อมรถนะคะ แล้วก็อันนู้นเขากำลังทำอันนี้อยู่คอนเทนเนอร์เขาซื้อคอนเทนเนอร์มา แล้วก็อันข้างล่างก็เป็นคอนเทนเนอร์ข้างบนก็เป็นคอนเทนเนอร์นะเพื่อนๆสงสัยเอาไว้ทำออฟฟิศนะคะเออไปก่อย ทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ได้อาหารเช้ามาจากแมคโดนัลล์นะเรามาดูกัน อันนี้เอามาให้ลูกชาย <laughs> อันนี้เป็นมัฟฟินนะคะของสามีนะ มีสองอัน แล้วก็อันนี้เป็นแพนเค้ก แพนเค้กจากแมคโดนัลล์นะคะ แล้วก็มีไซรัปกับเนยให้ด้วย นี่มีไซรัปให้ แล้วก็มีเนยให้ เรามาดูแพนเค้กกับ sausage กันนะคะ นี่แพนเค้กจากแมคโดนัลล์น่ากินไหม อันนี้เป็น sausage เป็นไส้กรอกนะ แต่ว่ามันเขาเป็นเป็นแผ่นนะเพื่อนๆ อืม น่ากินมากเลย หิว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  ก็เอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะ ให้เขาอุ่นๆนิดหนึ่งแล้วก็ใส่เนยนะอุ้ยเนยละลายแล้ว ละลายละลายละลาย ก็ใส่เนยที่เขาให้มานะคะเพื่อนๆหาไม่ออกอืม จะได้ฉ่ำๆ เสร็จแล้วก็ใส่ไซรัปนะคะที่เขาให้มา อาหารเช้านะคะ นี่น่ากินไหม หวานๆเลยค่ะ ตัดขาขึ้นตาไปเลยเพื่อนๆ ก็อาหารเช้าที่แมคโดนัลล์นะคะจะขายถึง สิบเอ็ดโมงนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเมนูก็จะเปลี่ยนเป็นเมนูปกตินะ อืม อ่ะ มาชิมกันให้ดูเลย ไม่ได้กินนานแล้วนะ อืม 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 ของเขาก็เหนียวนุ่มนะคะ แพนเค้กของเขาก็ อืม อืม อร่อยมาก อร่อย อืม อ่า มา กินอีกคำหนึ่ง <laughs> สามีชงชาให้อยู่นะคะ เนี่ยกินอีก โอ๊ย ตัดไม่ได้เลย ให้ส้อมตัด มันเหนียวนะเพื่อนๆ โอ๊ย <laughs> ลำบากแท้ ไม่ได้ไปนั่งกินนะ ไฟไม่มี เดี๋ยวจะรีบกินแล้วก็รีบไปนอนนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งเลิกงาน เพิ่งเลิกงานตอนหกโมงแล้วก็ไปกับสามี นี่เพื่อน อร่อยมากเลย อืม ไปลองดูนะคะ แมคโดนัลด์แพนเค้กนะคะ ต้องสั่งก่อน สิบเอ็ดโมงนะเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวจะรีบกินแล้วก็ไปนอนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวบ่าย บ่ายสองโมงครึ่งจะต้องไปรับลูกชายนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกชายบอกว่าขอเข้าเข้าไปในเมืองนะคะ จะเขาอยากได้หุ่นยนต์นะคะ <laughs> อยากได้ของเล่นนะคะ ก็วันคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่กดเข้ามาดูนะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ